สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่บริเวณรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีวัดมังกรประตูหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ซันจะไปเดินเล่นนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เดินเล่นที่ถนนเยาวราชโดยตรงนะครับ ก็จะเดินเล่นวนๆเวียนๆแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นนะ ไปเดี๋ยวลองไปเดินดูกัน ถ้าใครแบบออกมาแล้วเข้าถนนแปลงนามก็ทะลุไปที่ ถนนเยาวราชได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวซันจะเดินไปทางนี้ ไปหาเดิน เล่นแล้วก็ไปหา ของกินนะครับ ตอนนี้เป็นห้าง I am Chinatown นะครับ มีร้านอาหารขายอยู่ด้านหน้าเต็มเลย เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆ โอ้ร้านขายของ ร้านขาย ร้านขายของเต็มเลย เดี๋ยว หนุนด้านนี้เป็นห้าง I am Chinatown ถ้าใครจะ มาพักผ่อนก็เนี่ยมาตรงนี้ได้นะฮะ ถ้าสุรับมาเยาวราชเราไม่มีที่ไป <laughs> ไม่มีที่ไปแบบว่าอากาศร้อนเกินอย่างเงี้ย ก็มาที่นี่ได้เนี่ย มีร้านกาแฟมีร้านฟาสต์ฟู้ด อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไป ไปหาแบบ ไปหา ขนมกิน ไปหาข้าวกินนะครับ ลองดูอันนี้อันนี้คุณป้า เขาจะ ดึงอันเนี้ยดึงขน ดึงขนที่หน้า อันนี้ถนนพดุงด้าวนะครับ ซอยนี้ พดุงด้าวแต่ว่าเรายังไม่เข้าหนึ่งเราจะไปนู้นเลย พอเดินยาวๆไป เดินไปดูบรรยากาศ ด้านนู้นมี ร้านข้าวมันไก่นะครับ ก็คือแบบว่า <laughs> เดินเล่นๆกันนะ เดินเล่นรอบเมืองนะครับ ไปหาของกิน ต้องลองเดินดูก่อน โอ้ อันนี้แยกหมอมีนะครับ อยู่ด้านหน้าเนี่ย แยกหมอมี เนี่ยมีร้านแบบขนม ร้านน้ำร้านขนม นี่ลอดช่องสิงคโปร์ แวะกินลอดช่องไหม ลอดช่องสิงคโปร์ เอาเป็น ไปแบบไปหากิน กู่หลงเปา อุ้ยนั่นนั่นเฮ้ยมีกาแฟด้วย เดี๋ยวเราแบบ กินกาแฟโบราณดีกว่า ครับ อุ้ยนี่ไงมีแบบเยอะอยู่นะ เอาเป็น น่ารักจังเลย เอากินอะไรดีอะทุกคนโกปีนะ กินเป็นกาแฟแล้วกันเนาะ เอ่อ เอาไหนมาเล่นด้วยหน่อยสิมาเล่นด้วยหน่อยสิเร็วขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ขึ้นได้เร็ว ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณร้านกาแฟนะครับเนี่ยก็จะมีแบบน้องแฮปปี้น้องแฮปปี้ น้องแฮป น่ารักมาก นี่นะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างๆกับกู่หลงเปานะฮะก็จะมีกู่หลงเปามีร้านกาแฟอะไรเงี้ยถ้าใครมาแบบรถไฟฟ้านะก็ออกประตูหนึ่งแล้วก็เดินตรงมาเหมือนที่เราเดินมาได้เลยนะฮะ มีกาแฟแบบเยอะแยะเลยน้องแฮปปี้นะ น่ารักมากเลยอ่ะ ถ้าใครแบบมาอย่าลืมมาเล่นกับน้องแฮปปี้นะทุกคน แฮปปี้ เลย ไงหืมหืม เรียกคนมาเร็ว เรียกคนมาเรียกคนมากินกาแฟแล้ว <laughs> เรียกแขกแล้วเรียกแขกแล้ว เรียกแขกแล้ว <laughs> เออ น้อง น้อง อืม เดี๋ยวพี่มาหา นี่ได้ได้จุดมุ่งหมายมาเยาวราชแล้วทุกคน <laughs> มาเล่นกับน้องแฮปปี้ มาเล่นกับน้องแฮปปี้ อ้าว น่ารักอ่ะเนี่ยดิ ตรงนี้นะทุกคนเขาก็จะมีแบบร้านกาแฟมีกู่หลงเปามีสิงคโปร์นะครับก็คือถ้าแบบว่าใครเดินมานะเนี่ยเดินมาไม่ไกลนะครับจาก เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรประตูหนึ่งแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับผ่าน ไอ แอม Chinatown อะไรเงี้ยมาแบบเรื่อยๆนะฮะก็จะมาเจอตรงนี้นะฮะ อ้าว <laughs> นี่เลยทุกคนหลังจากดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามานี่กู่หลงเปานะครับกู่หลงเปาเขาเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยซื้อตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามากินอันนี้ก่อน นี่ <laughs> มากินลอดช่องสิงคโปร์ทุกคนนี่ลอดช่องสิงคโปร์จากตรงนี้อยู่ติดกันเลยร้านใกล้กันอุ้ยนี่ทุกคนเรานี้เราก็มากินลอดช่องสิงคโปร์นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่ถ้วยละสามสิบห้าบาทนะครับ เอ๊ะก็จะแบบเปิด อยู่ข้างๆกัน ร้านร้านค้าตรงนี้แบบว่าสามร้านเรียงกันเลยอะกู่หลงเปาร้านกาแฟแล้วก็มีแบบลอดช่องสิงคโปร์เดี๋ยวเรากินลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็ไปเดินกันต่อนะครับนี่ตอนนี้เราก็กินสิงคโปร์ลอดช่องสิงคโปร์เรียบร้อยนะครับตรงสามแยกเจริญลอดช่องสามสิบห้าบาทถุงละสามสิบห้าแก้วละสามสิบห้านะนี่แล้วก็ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยทุกคนอยู่ตรงนี้แบบพอสมควรแล้วเนี่ย เดี๋ยวมากินกู่หลงเปาอีก กินสักลูกกินสักสองลูกพอเนาะเพราะว่า <laughs> มันจะเยอะไปนี่เมื่อกี้เรากินกาแฟร้านนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามากินกู่หลงเปามีหมูสับไข่เค็มหมูแดงงาดำถั่วหวานงาเผือกกวนมันโถซาลาเปาอบนะฮะมีแบบเยอะแยะเลยเนี่ย ก็จะแบบเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น จันทร์ถึงเสาร์ กินอันนี้ดีกว่า เอาเป็น เอาเป็นแบบ อ่าเผือกดีกว่าเนาะเผือกกับหมูแดง เดี๋ยวทุกคนเราได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นไส้หมูแดงเนาะก็มานั่งกินแถวนี้เลยนี่เห็นไหมก็จะอยู่ตรงแยกหมอมีนะฮะแล้วก็ร้านกาแฟที่เรากินแล้วก็มีแบบกู่หลงเปาแล้วก็เออเป็นลอดช่องสิงคโปร์คือเรียงกันสามร้านแล้วก็กินทุกร้านไปเลยนี่เลยไปเดี๋ยวเราก็คือเดี๋ยวแบบเดินไปแล้วก็กินไปเนาะทุกคนจะได้แบบว่าไม่เสียเวลานี่นะครับ โอ้หมูแดง อร่อยดี ตอนนี้เราเดินมาด้านในนะครับ ฝั่งตรงข้ามอันนี้คือแยกเฉลิมบุรีนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินยาวไปนู่นเลย เดิน ยาวไปถึงทรงวาดเลยดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้ตอนนี้แบบ บ่ายโมงบ่ายสองมั้งเนี่ย แดดแรงมาก